การประปาส่วนภูมิภาคสาขาวัฒนานคร ตั้งอยู่เลขที่ 1282 หมู่ 10 ตำบลวัฒนานคร อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ให้บริการน้ำประปาในพื้นที่อำเภอวัฒนานคร และอำเภอคลองหาดเป็นบางส่วน ภายใต้บริหารจัดการโดย นายบุญเอกบุญราศี ผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาวัฒนานคร ปัจจุบันมีผู้ใช้น้ำ 5,244 ราย การประปาส่วนภูมิภาคสาขาวัฒนานคร เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 7:45 น.ถึง 16:30 น.โดยไม่หยุดพักกลางวัน ตั้งอยู่ใกล้แหล่งชุมชน ลูกค้าสามารถเดินทางได้สะดวกทั้งรถส่วนตัว และรถรับจ้างสาธารณะ มีป้ายบอกทิศทางการเข้าถึงจุดให้บริการอย่างชัดเจน พร้อมทั้งออกแบบผังงานและระบบการให้บริการที่อำนวยความสะดวก ทั้งสำหรับเจ้าหน้าที่และประชาชน มีการกำหนดผู้รับผิดชอบผู้ประสานงาน โดยจัดให้มีป้ายชื่อและเบอร์โทรศัพท์ติดต่อติดไว้ในจุดที่เห็นได้อย่างชัดเจน และมีจุดประเมินผลความพึงพอใจณจุดให้บริการในรูปแบบที่ง่าย และสะดวกต่อผู้ใช้บริการ มีการออกแบบพื้นที่ใช้งานสะดวกต่อการเอื้อมจับและเคลื่อนไหวร่างกาย และจัดวางเอกสารให้สามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็ว ในจุดที่สำคัญหรืออันตราย มีการติดแถบและป้ายแจ้งเตือนเพื่อให้ระวัง และเห็นได้ชัดเจนตามหลักสากล ภายในสำนักงานจัดให้มีแสงสว่างที่เพียงพอตามมาตรฐานต่อผู้ปฏิบัติงาน และไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการ มีระบบคิวเพื่อให้ผู้บริการเข้าถึงการใช้บริการอย่างเป็นธรรม มีจุดแรกรับในการช่วยอำนวยความสะดวกแก่ลูกค้า มีเก้าอี้นั่งรอ น้ำดื่ม พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไว้ในจุดบริเวณภายในสำนักงาน และด้านนอกสำนักงาน มีตารางเวลา และเจ้าหน้าที่รับผิดชอบทำความสะอาดห้องน้ำให้สะอาด และถูกสุขลักษณะอยู่เสมอ มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ และจัดให้มีเขตสูบบุหรี่เป็นการเฉพาะได้ในบริเวณที่เหมาะสม ด้านหน้าสำนักงานได้จัดที่นั่งพักคอย โดยจัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจ ร่มรื่นและเป็นธรรมชาติ ด้านคุณภาพ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาวัฒนานคร มีการออกแบบที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ ทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกหรือบริการที่ทุกคนสามารถใช้งานร่วมกันได้ ประกอบด้วย ที่จอดรถสำหรับคนพิการ ทางลาดราวกันตก สถานที่ติดต่อหรือประชาสัมพันธ์สำหรับคนพิการ ป้ายแสดงอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ ห้องน้ำสำหรับคนพิการ ประตูสำหรับคนพิการ ที่นั่งสำหรับบุคคลพิเศษ มีการจัดการลดและแยกขยะภายในหน่วยงานอย่างมีประสิทธิภาพ โดยนำหลัก 3R มาใช้ มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ภายในหน่วยงาน เพื่อเป็นการจัดการขยะอย่างยั่งยืน การใช้ถุงผ้า โครงการปฏิทินเก่าให้เรานั้นมีการส่งเสริมให้ใช้พลังงานสีเขียว หรือพลังงานทดแทนภายในหน่วยงาน และสร้างการมีส่วนร่วมในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ริเริ่มกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีงานบริการณศูนย์ราชการสะดวก ครอบคลุม ประเภทงานดังนี้ งานบริการตามภารกิจของหน่วยงาน งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงาน และงานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ มีการจัดลำดับขั้นตอนการบริการที่ง่ายต่อการให้บริการและรับบริการ โดยเน้นให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวกสบายสูงสุด ซึ่งได้จัดให้มีการให้บริการแบบ one stop service ในการให้บริการทุกประเภท บริการครบจบในจุดเดียว มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับพนักงานที่ครอบคลุม เพื่อให้พนักงานปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องตามลำดับขั้นตอนต่างๆ ในคู่มือ โดยจะจัดรวบรวมเอกสารจัดเก็บไว้ใน Google Drive สร้างเป็น QR Code บันทึกโน้ตไว้ในกลุ่มไลน์เพื่อให้พนักงานสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และมีการปรับปรุงคู่มือให้เป็นปัจจุบัน มีระบบการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ เพื่อความสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่ายใช้งานได้ทุกพื้นที่ อาทิ การขอใช้น้ำประปาออนไลน์ การขอคืนเงินประกันการใช้น้ำประปา การขอรับใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ การลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ การบริการแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบผ่านแอปพลิเคชัน PWA Plus Lite จบครบ เรื่องประปาในแอปเดียว มีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ รวมทั้งระบบการติดตาม และแก้ไขปัญหาที่ชัดเจน การประปาส่วนภูมิภาคสาขาวัฒนานคร มีการพัฒนาช่องทางการให้บริการให้คำปรึกษา รวมถึงช่องทางร้องเรียนต่างๆ ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ โดยมีช่องทางการรับเรื่องร้องเรียน 8 ช่องทางหลัก 1. PWA Contact Center 1662 2. โทรศัพท์ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาวัฒนานคร หมายเลข 0372614053 ไปพบเจ้าหน้าที่ณสำนักงาน การประปาส่วนภูมิภาคสาขาวัฒนานคร 4. เว็บไซต์ www.pwa.co.th 5. อีเมล pr@pwa.co.th และ 5531029@pwa.co.th 6. Facebook Page การประปาส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ การประปาส่วนภูมิภาคเขต และการประปาส่วนภูมิภาคสาขาวัฒนานคร 7 Line Open Chat กลุ่มมั่นใจคุณภาพ 8 หนังสือและจดหมาย มีการจัดทำแผนบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการ กรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉิน หรือภัยพิบัติ โดยเตรียมทรัพยากรที่สำคัญ เช่น สถานที่ให้บริการสำรอง บุคลากร เป็นต้น พร้อมทั้งจัดให้มีการฝึกซ้อมแผนอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี มีการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัยให้กับเจ้าหน้าที่ เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถให้บริการได้อย่างถูกต้องรวดเร็ว และมีจิตบริการ โดยการประปาส่วนภูมิภาคสาขาวัฒนานคร จะส่งเจ้าหน้าที่เข้าฝึกอบรมทักษะ การให้บริการและการสื่อสารในหลักสูตร Service Design by PWA Ambassador รุ่นที่ 1/68 ระหว่างวันที่ 20-21 มกราคม 2568 นอกจากนี้การประปาส่วนภูมิภาคสาขาวัฒนานคร ได้มีการนำนวัตกรรม สัญญาณเตือนน้ำล้นถังสูง มาใช้ในงานผลิต ระบบควบคุมอัตโนมัติระยะไกล PLC ใช้สำหรับควบคุมการทำงานระบบสูบจ่ายน้ำขึ้นหอถังสูง เพื่อเฝ้าระวังการจ่ายน้ำให้กับลูกค้า เป็นการช่วยลดข้อร้องเรียน งานผลิตจึงได้ติดตั้งระบบ สัญญาณเตือนน้ำล้นถัง สัญญาณจะแจ้งเตือนเมื่อปริมาณน้ำในถังสูง มีปริมาณสูง หรือต่ำกว่าที่กำหนด การประปาส่วนภูมิภาคสาขาวัฒนานคร ได้ร่วมมือกับศูนย์วิจัย และให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เพื่อสำรวจความพึงพอใจและความต้องการของลูกค้า และผู้มีส่วนได้เสียของการประปาส่วนภูมิภาคในประเด็นต่างๆ ทั้งด้านผลิตภัณฑ์และการให้บริการ รวมถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเกณฑ์ตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก GECC มีการจัดเก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างจำนวน 400 ตัวอย่าง โดยจำแนกเป็นลูกค้าประเภทที่ 1 จำนวน 354 ตัวอย่าง ลูกค้าประเภทที่ 2 จำนวน 40 ตัวอย่าง ลูกค้าประเภทที่ 3 จำนวน 6 ตัวอย่าง จำนวนลูกค้าทั้งหมดของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาวัฒนานคร 5,207 ราย เป็นข้อมูลณวันที่ 30 กันยายน 2567 และกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่าง ด้วยวิธีการคำนวณตัวอย่างจากสูตร ทาโรยามาเนะที่ระดับความคลาดเคลื่อนบวกลบ 5% โดยการประปาส่วนภูมิภาคสาขาวัฒนานคร ได้รับผลสำรวจความพึงพอใจในภาพรวมอยู่ที่ 4.688 คะแนน จากคะแนนเต็ม 5 การประปาส่วนภูมิภาคสาขาวัฒนานคร มีช่องทางการให้บริการลูกค้า ทั้งแบบ Walk-in และออนไลน์ ดังนี้ 1. ช่องทางการให้บริการลูกค้า ณ สำนักงาน การประปาส่วนภูมิภาคสาขาวัฒนานคร โดยให้บริการครอบคลุมทุกภารกิจของหน่วยงาน เช่น รับชำระค่าน้ำประปา ขอติดตั้งน้ำประปาใหม่ รับชำระค่าติดตั้งใหม่ ติดต่อสอบถาม รับเรื่องร้องเรียนเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการออกรับชำระค่าน้ำนอกสถานที่ ในวันพฤหัสบดีที่ 2 ของทุกเดือน ณ พื้นที่อำเภอคลองหาด เพื่ออำนวยความสะดวกกับลูกค้า 2. ช่องทางการให้บริการผ่านช่องทางออนไลน์ นอกจากการเดินทางมาทำธุรกรรมณสำนักงาน ลูกค้าสามารถติดต่อสื่อสาร รับข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อ สังคมออนไลน์ อาทิ Facebook Fanpage ของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาวัฒนานคร กลุ่มไลน์ลูกค้าของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาวัฒนานคร อีกทั้งยังมีการบริการลูกค้าแบบออนไลน์ PWA e-Service โดยลูกค้าสามารถทำธุรกรรมได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่าน 3 ช่องทางหลัก ได้แก่เว็บไซต์ pwa.co.th แอปพลิเคชัน PWA Plus Lite และ PWA Line Official @PWA Thailand ไม่ว่าจะเป็นการชำระค่าน้ำประปา การตรวจสอบค่าน้ำประปา ขอใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ แจ้งชำระเงินค่าติดตั้งมาตร บรรจบมาตรและตรวจสอบมาตร บริการจองคิวออนไลน์ ขอใช้น้ำประปาผ่านเว็บไซต์ ลงทะเบียนขอคืนเงินประกันการใช้น้ำ แจ้งเหตุขัดข้องท่อแตกท่อรั่ว ผ่านทางแอปพลิเคชันทางสมาร์ทโฟน ได้อย่างสะดวกสบาย การประปาส่วนภูมิภาคสาขาวัฒนานคร มุ่งเน้นอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและลูกค้าในการทำธุรกรรมต่างๆ ได้โดยการไม่ต้องเดินทางมาสำนักงาน ด้วยการประชาสัมพันธ์บริการด้านต่างๆ ให้ลูกค้ารับทราบอย่างต่อเนื่อง ในปี 2567 พบว่าลูกค้าชำระค่าน้ำประปาผ่านช่องทางออนไลน์ PWA Always On อยู่ที่ร้อยละ 54.08 ของการทำธุรกรรมชำระค่าน้ำทั้งหมด และมีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ 2566 อย่างเห็นได้ชัดเจน โดยมีการแสดงความคิดเห็นและความพึงพอใจจากช่องทางโซเชียลมีเดียเป็นที่น่าพึงพอใจ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาวัฒนานคร ยังคงมุ่งมั่นพัฒนางานด้านบริการ ด้านระบบผลิต และระบบจ่ายน้ำประปา เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับน้ำสะอาดสำหรับการอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอ และต่อเนื่อง ควบคู่กับการให้บริการที่สะดวกรวดเร็ว และได้มาตรฐานตามหลักเกณฑ์ของศูนย์ราชการสะดวก และภายใต้วิสัยทัศน์ของการประปาส่วนภูมิภาค มุ่งสู่องค์กรที่เป็นเลิศและยั่งยืน ด้านการให้บริการและบริหารจัดการน้ำประปา